ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอความยาวมากกว่า 8,000 ตัวอักษร เขียนเป็นภาษาไทย มีหัวข้อย่อยเป็นแบบบรรยาย ไม่มี host ไม่มีภาพประกอบ และมีการกล่าวถึงชื่อช่องใน intro ตามที่คุณขอ หัวข้อ Russia Delivers S 400 สคริปต์วิดีโอ YouTube Russia Delivers S 400 ภาษาไทย intro แนะนำช่อง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา ใส่ชื่อช่องของคุณ ช่องที่นำเสนอเรื่องลับทางทหารข่าวความมั่นคงระหว่างประเทศ และยุทธศาสตร์ของกองทัพทั่วโลกอย่างเจาะลึกวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุด ในสมรภูมิโลกยุคใหม่ เมื่อรัสเซียได้เริ่มส่งมอบระบบป้องกันทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลกอย่าง S-400 Triumph ให้แก่ประเทศคู่ค้าและพันธมิตร พร้อมกับถามคำถามสำคัญว่า การส่งมอบครั้งนี้กำลังเปลี่ยนดุลอำนาจทางทหารอยู่หรือไม่ และโลกจะต้องเตรียมรับมือกับอะไรต่อไป บทนำการส่งมอบ S-400 ที่เขย่าโลก การที่รัสเซียเริ่มส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ให้กับประเทศต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายอาวุธธรรมดาแต่คือการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อความมั่นคงระดับภูมิภาค และระดับโลกความสามารถของ S-400 ทำให้ประเทศที่ได้รับสามารถควบคุมท้องฟ้าในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตร ป้องกันเขตแดนและยับยั้งการโจมตีทางอากาศได้อย่างเกือบสมบูรณ์ ความสามารถเชิงเทคนิคของ S-400 ทำให้หลายชาติ ให้ความสนใจและหลายชาติที่ตัดสินใจซื้อก็ถือว่าได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคให้เปลี่ยนไปตลอดกาล ระบบ S-400 คืออะไร S-400 Triumph เป็นระบบป้องกันทางอากาศระยะไกลที่รัสเซียพัฒนาเพื่อปกป้องเมืองสำคัญฐานทัพยุทธศาสตร์ และเขตอุตสาหกรรม S-400 มีชื่อเสียง ในฐานะระบบที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซีย และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่ามีขีดความสามารถสูงกว่าแพลตฟอร์มของชาติตะวันตกหลายรุ่น คุณสมบัติเด่นของ S-400 ได้แก่ ระยะยิงสูงสุดกว่า 400 กิโลเมตร สามารถตรวจจับเป้าหมายได้มากกว่า 300 เป้าพร้อมกัน สกัดกั้นได้ตั้งแต่เครื่องบินรบ UAV จรวดร่อนไปจนถึงขีปนาวุธบอลลิสติก เรดาร์หลายประเภทติดตั้งในระบบเดียว เพื่อการตรวจจับแม่นยำสูง ด้วยประสิทธิภาพระดับนี้การได้รับระบบ S-400 ถือเป็นการเพิ่มพลังป้องกันประเทศอย่างมหาศาล เหตุการณ์การส่งมอบ S-400 ของรัสเซีย เมื่อรัสเซียเริ่มส่งมอบระบบ S-400 ให้แก่ประเทศพันธมิตรรายงานข่าวจากหลายสำนักระบุว่าระบบดังกล่าวการทดสอบบินของ DF-1 ถูกบันทึกไว้ในช่วงปลายปี 1960 โดยการยิงต้นแบบและการทดลองจำนวนจำกัด การผลิตจริงมีอยู่ในปริมาณจำกัด และระบบนี้ไม่ได้ประจำการยาวนาน ถูกทดแทนด้วยโครงการต่อมาที่มีช่วงและความสามารถเพิ่มขึ้นเช่น DF-2 และตระกูล DF รุ่นต่อมา ซึ่งพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งในด้านระยะและการปรับใช้ ความหมายเชิงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ แม้ DF-1 จะไม่ใช่ระบบที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายหรือยาวนานแต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเชิงปฏิบัติอย่างมาก ต่อการพัฒนาความสามารถด้านขีปนาวุธของจีน เป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างฐานความรู้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการออกแบบและผลิตขีปนาวุธรุ่นต่อๆมา ซึ่งในระยะยาวส่งผลต่อสถานะทางยุทธศาสตร์ของจีน ในภูมิภาคและในเวทีโลก มรดกด้านเทคโนโลยีและบทเรียน บทเรียนจากโครงการ DF-1 ไม่ได้อยู่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการพึ่งตนเองด้านอุตสาหกรรมการทหาร การถ่ายทอดความรู้เชิงวิศวกรรม และการจัดตั้งสถาบันวิจัยที่ต่อยอดสู่โครงการที่ซับซ้อนขึ้น การพัฒนา DF-1 สะท้อนความพยายามของจีนในการเรียนรู้จากแบบแผนต่างประเทศแล้วค่อยๆ สร้างนวัตกรรมและปรับให้เข้ากับบริบทของตนเอง สรุปบทส่งท้ายสำหรับผู้ชม DF-1 คือบทเริ่มต้นที่มีความสำคัญแม้อายุการใช้งานสั้นและจำนวนจำกัด แต่มันคือก้าวแรกของสายผลิตภัณฑ์ดองเฟง ซึ่งต่อมาเติบโตจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่หลากหลาย และมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ระดับภูมิภาคและโลก การเข้าใจ DF-1 จึงไม่ใช่เพียงรู้จักระบบทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการมองเห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้านเทคโนโลยี และนโยบายที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทหารได้ ถ้าต้องการฉันสามารถขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นเน้นมุมมองเชิงเทคนิคเชิงปริมาณมากขึ้น หรือเพิ่มส่วนคำถามปลายวิดีโอ แจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลย